สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูนะคะ ข่าวบันเทิงข่าวนางงามเวทีการประกวดทั่วโลกนะคะ และก็ข่าวอักษรย่อมาพร้อมเสิร์ฟกันแล้วคุณผู้ชมนะคะ ช่วงเวลาบ่ายๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงแรกนี้สนับสนุนโดยนะคะ นี่เลยนะคะ การประกวด Miss Earth Thailand นะคะ เราจัดขึ้นมา 10 ปีแล้วสำหรับ Miss Earth Thailand จัดโดยดร.น้องสิริการอ้นสงกรานต์ประธานนะคะ แล้วก็เจ้าของโรงแรมเอ็นซิริแล้วก็เจ้าของร้านเพชรซิริไทยเจมนะคะ ผู้ค้ำบอร์ดในเวทีนางงามมายาวนานกว่า 10 ปีนะคะ10 ปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถือลิขสิทธิ์นะคะ Miss Earth 10 ปีแล้วส่งมาแล้ว 5 ปีนะคะ 2 คนแรกเนี่ยได้ไปแล้วมงไฟนะคะ น้องใบตองกับน้องโคลาเบีย เราบินไปเชียร์ถึงเวียดนามด้วยนะคะ เราทำงานกันเป็นครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ เราเปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวงามอายุ 18-26 ปี สูง 165 ขึ้นไป มีความสวย มีความสามารถ มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม รีบมาสมัครกับเราได้เลยนะคะ ชิงรางวัลเงินสดมูลค่า 500,000 บาทสำหรับที่ 1 ส่วนรองจะได้ 100,000 บาทนะคะ และพร้อมกับมงกุฎทองฝังเพชรนะคะ แต่มงกุฎนี้เป็นมงกุฎเวียนบอกไว้ก่อนนะคะ มงกุฎทองฝังเพชรนะคะ เป็นมงกุฎเวียน แล้วก็จะได้เดินทางไปประกวด Miss Earth ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เราจะมีการออดิชั่น แล้วก็มีการถ่ายทอดสดในการประกวดทางช่องวัน 31 นะคะ ทางช่องวัน 31 นะคะ สมัครกันได้เลยทางเพจของเรานะคะ Miss Earth Thailand แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0893287923 0893287923 นะคุณผู้ชมนะคะ ทีม PR ของเราใจดีด้วยนะคะ มาว่ากันในเรื่องของการประกวด Miss Supranational นะคุณผู้ชมเริ่มที่จะดุเดือดกันแล้วนะคะ เริ่มที่จะเห็นแล้วว่าใครจะเข้า top 20 บ้างนะฮะ top 10 top 5 นะคุณผู้ชมนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะก็เป็นรอบ preliminary นะคะในการประกวดรอบชุดว่ายน้ำนะคะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ แต่ว่าความร้อนแรงเนี่ยจะไปตกอยู่ในเวทีของผู้หญิงนะคะ นั่นก็คือการอวดรูปร่างในรอบชุดว่ายน้ำนั่นเองคุณผู้ชมนะคะเราก็มีหลากหลายประเทศนะคะ ในพี่เต๋าบอกว่าคือการแข่งขันในปีนี้ลาตินอเมริกาถามมันมีสวยไหมมี แต่สวยของลาตินอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3 คนไม่ได้สวยเยอะ แต่ที่น่ากลัวคือฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีคนสวยเยอะมาก นะคะ หนึ่งในนั้นนี่ก็คือประเทศไทยเราด้วยนะคะ ส่วนแอฟริกาเนี่ยนะคะ เท่าที่มองมาเนี่ยนะคะ ก็มีอยู่แค่ประมาณ 2-3 ประเทศเท่านั้นนะคะ ที่คิดว่าน่าจะผ่านเข้ารอบลึกๆได้นะคะ ก็คือเซาท์แอฟริกา ส่วนทางด้านยุโรป พี่เต๋าบอกตรงนี้เลยว่านางงามยุโรปน่ากลัว ปีนี้นางงามยุโรปน่ากลัวหนึ่งเป็น taste ของสุปราชอบประมาณหน้าตุ๊กตาผมทองนะคะลักษณะผมทองหน้าสวยเยอะแยะมากมายเลยทั้งตัวเจ้าภาพเองเช็กรีพับลิกแล้วก็มีอีกหลากหลายประเทศที่เป็นผมบลอนด์ทองสวยเป็นตุ๊กตาเลยต้องระวังด้วยนะคะนางงามยุโรปนะคะทีนี้เนี่ยนะคะในรอบชุดว่ายน้ำเรามาดูตัวเต็งนะคะคุณผู้ชมขาก็คือใบนี้เลยใช่ไหมลันนี่นะคะนี่นะคะอินเดียสวยมากอินเดียสวยมากแล้วก็ดูมีความมั่นใจนะคะมีความมั่นใจนะคะสวยอินเดียคนนี้ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอินเดียสวยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นนางงามเรานึกเขาเป็นดาราเนาะ สองตามมาติดๆเลยนะคะคิดว่าคะแนนน่าจะลดหลั่งกันมาได้ไม่มากนะคะนั่นก็คือประเทศไทยนะคะแตงกวากัสมาซื่อตรงนะคะแตงกวาทำไมภาพไม่เคลื่อนไหวอะลันแตงกวาเนี่ยนะคะพี่เต๋าต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็น taste ของสุปราเขาชอบ Asian look นะคะผิวสีแทนผิวสีน้ำผึ้งตาโตหน้าหวานนะคะนี่คือ taste ของสุปรานะคะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าการตอบคำถามการจับไมค์เนี่ยแตงกวาเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนคนต่อไปเลยค่ะนะคะนั่นก็คือประเทศเมียนมาเนาะ ใช่ไหมลันคนนี้เมียนมาปีนี้ส่งคนสวยนะคะคนสวยเลยนะคะรู้สึกว่าจะเป็นลูกครึ่งเนาะ ลูกครึ่งแน่เลยเพราะว่าสวยมากเหมือนกันนะคะเมียนมาคนนี้สวยมากแล้วก็ขับเคี่ยวมากับแตงกวาในรอบ Model of the World เนาะในรอบโมเดลนะคะมาคนต่อไปนะคะคนนี้น่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะคะ ฟิลิปปินส์นี่ก็สวยนะคะสวยแต่ว่า เหมือน เราก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าสวยกันเยอะเลยนะคะ มาคนต่อไปเลยนะคะ ประเทศอะไรอะรันเนี่ย พี่เต๋าจำชื่อไม่ได้อ่ะ นะคะอินโดนีเซีย อินโดนีเซียสวยค่ะสวยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นางงามสวยเกือบหมดยกแผงนะคะ นี่ยังไม่รวมลาวลาวเขาก็สวยนะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่นางงามสวยยกแผงเลยนะคิดว่ากลุ่มนี้ไม่น่าจะล่วง เอาเวียดนามไม่ได้นะ ไม่ได้เลยเวียดนามไม่ได้เลย ตกถังน้ำมันมาเหรอ ไม่ได้เลยอ่ะเวียดนามไม่ได้เลยไม่ได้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 เลยเวียดนามไม่ได้คนนี้ไม่ได้ส่งเวียดนามปกติมาสวยกว่าพอส่งรูปผสมมาสู้เขาไม่ได้หลังเข้าใจป่ะ เวียดนามไม่ได้เวียดนามนี้ตัดทิ้งคนแรกเลยไม่ได้นะคะไม่ได้ นะคะเวียดนามไม่ได้เลยอย่าโกรธนะต้องบอกเรียนบอกกันตรงๆนะคะ น่ากลัวจะมีอินเดียไทยแลนด์นะคะอินโดฟิลิปปินส์เมียนมานะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ ความร้อนแรงนะคุณผู้ชมนะคะทีนี้เรามาดูทางด้านทางฝั่งฝ่ายชายกันบ้างแล้วลันเนาะ ฝ่ายชายก็แข่งกันดุเดือดเลือดพล่านนะคะเพราะว่าในการประกวดเนี่ยนะคะฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นโซนหนึ่งที่น่ากลัวหลายคนนะฮะ มาที่คนแรกนะคะเวียดนามขอดูเวียดนามหน่อยนะคะเวียดนามผู้ชายเวียดนามหุ่นจะดีมาก คนนี้เวียดนามใช่ไหม นี่ลาวนี่ ลาวหล่อลาวอ่ะไม่ตกหรอก ขึ้นโพลอันดับ2อันดับ3ลาวคนนี้หล่อ นะคะ คนนี้อะไรอ่ะพม่า หัวแอบหัวเถิกเป็นนิดแต่หล่อหล่อหุ่นดีหน้าอกสวยแต่หล่อน่ารัก โจ้นะคะโจ้หุ่นดี body สวยผิวสวยนะคะ ใช้ได้ใช้ได้โจ้ใช้ได้ค่ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ค่ะดูเป็นไทย นะคะอันนี้น่าจะเป็นอินโดหรือเวียดนามอ่ะ ไม่แน่ใจคนนี้เหรอ คนนี้หุ่นดีนะ แต่ว่าหน้าแกเป็นแปะไปนิดนึงนะคะ ฟิลิปปินส์คนนี้น่ากลัว ฟิลิปปินส์คนนี้น่ากลัวค่ะเพราะว่าเป็นลูกผสมเนาะ หุ่นชัดผิวสวยหน้าไม่เหมือนฟิลิปปินส์นะ หน้าเป็นลูกผสมเหมือนเป็นพวกเม็กซิโก ส่วนประเทศนี้ลาวนะคะลาวหล่อมากคนนี้ลาวใช่ไหม ลาวหรือประเทศอะไรอ่ะฟิลิป ลาวไปแล้วหรือใช่ลาวหรือคนแรกอ่ะ คนแรกเวียดนามลัน คนแรกเวียดนาม คนแรกเวียดนาม คนแรกเวียดนามที่ทำเนี่ยลูกศรนะเวียดนามเวียดนามผู้ชายเวียดนามหุ่นดีค่ะ เวทีประกวดบ้านเขาหุ่นดีเวียดนามนะคะนี่ก็หล่อเนี่ย คนเนี้ย นี่ลาวนี่ คนนี้ลาวคนนี้ลาวหล่อหล่อ ฝั่งเอเชียน่ากลัวนะคะหน้าตาน่ารักนะคะหน้าตาน่ารักสไตล์ยุโรปชอบแต่ถ้าถามพี่เนี่ยที่น่ากลัวที่สุดเนี่ย มีอยู่ประมาณ3ประเทศเนาะ ลาวฟิลิปปินส์แล้วก็ไทยแลนด์ ลาวฟิลิปปินส์แล้วก็ไทยแลนด์นะคะ แต่โจ้อะ muscle ชัดไง muscle ชัดนะคะ นะคะ แล้วมาส่องตัวเต็งกันต่อนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand นะคุณผู้ชมนะคะอีกหนึ่งตัวเต็งนะคะที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหลายคนก็อาจจะแบบว่ามองข้ามเธอไปแต่จริงๆแล้วเธอก็คือหนึ่งตัวเต็งเพราะเดี๋ยวมันจะมีรอบห้องดำด้วย ห้องดำเนี่ยคะแนนสูงมากนะคะสำหรับการเข้าห้องดำซึ่งพี่เต๋าก็นั่งเป็นคณะกรรมการด้วย หลายคนในการประกวดห้องดำอาจจะเคยได้ศูนย์กันไปก็เยอะนะคะบางคนก็ได้คะแนนเต็มไปก็เยอะห้องดำจะเป็นตัวบวกไปกับรางวัลชุด คะแนนชอบชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีด้วยนะคะเพราะห้องดำเปรียบเสมือนการสัมภาษณ์งานนะคะหนึ่งในตัวเต็งมาจากทางภาคเหนืออีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือนะคะ Miss Universe Thailand นะคะจากเชียงใหม่ ชื่อน้องเบลล่านะคะภาวิตานะคะเดี๋ยวเราไปดูหุ่นชัดๆกันนะคุณผู้ชมนะคะหุ่นดีค่ะหุ่นดีนะคะคนนี้หุ่นดีอกเอวสะโพกชัดนะคะ รูปร่างดีนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งม้ามืดนะคะที่มีสิทธิ์ที่จะผ่านเข้ารอบลึกได้ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวฝึกการเดินให้มั่นใจกว่านี้แต่ว่าต้องยอมรับนะว่าไอเวทีเนี่ยมันเดินยากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ได้ใหญ่มากแล้วมันก็ยวบยวบยวบลงไปด้วยนะคะ เชียงใหม่ถือว่าใช้ได้นะคะใช้ได้นะคะสวยค่ะ นะคะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่เขาจัดว่าเป็นตัวเต็งด้วยนะคะสำหรับนะคะน้องเบลล่า Miss Universe Thailand เชียงใหม่นะคะคนนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรามาจับตาดูกันว่าห้องดำเห็นไหมสวยไหมลัน ห้องดำนะคะเบลล่าจะทำคะแนนได้สูงมากน้อยขนาดไหนดูจากโครงเครื่องหน้าดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ยนะคะก็คิดว่าใช้ได้เลยนะคะและทีนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าจะต้องเลือกชุดราตรีนะคะ ชุดราตรีมีเพชรถมเพชรมีทองถมทองเลยนะคะลูกขานะคะ ที่เราจะต้องผ่านไปได้เพราะว่ามันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีลุ้นนะมีลุ้นที่จะเข้ารอบลึกด้วยเช่นเดียวกันสำหรับน้องเบลล่า Miss Universe Thailand จากจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองคุณผู้ชมขาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะรีบสมัครกันด้วยนะคะกับอีกหนึ่งเวทีคุณภาพนะคะระดับโลกนั่นก็คือ Miss Earth Thailand นะคุณผู้ชมนะคะจัดโดยดร.น้องสิริการอ้นสงกรานต์เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจมนะคะผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Earth ยาวนานถึง10 ปีแล้วส่งมาแล้ว5 ปีได้มงมาแล้ว2 ครั้งนะคะนั่นก็คือมงไฟก็คือน้องใบตองและก็น้องโคลาเบีย เราทำงานเป็นครอบครัวนะคะดร.น้องประกาศรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะคะ18 ถึง 26 ปีสูง165 เซนติเมตรขึ้นไป นะคะมีความสวยนะคะแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม รีบมาสมัครกันนะคะที่ 1 จะได้เงินสดรางวัล 500,000 บาทที่ 2 จะได้ 100,000 บาทรองจะได้ 100,000 บาทกันหมดเลยนะคะและนะคะที่สำคัญนะคุณผู้ชมนะคะเราเปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะมาสมัครได้เลยทางเว็บไซต์ของเรานะคุณผู้ชมนะคะที่เว็บไซต์ Miss Earth Thailand หรือโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันที่เบอร์ 089 328 7923 089 328 7923 ปีนี้ออดิชั่นและก็การถ่ายทอดสดนะคะเราจะถ่ายทอดสดแล้วก็ออดิชั่นทางช่องวัน 31 นะคะทางช่องวัน 31 นะคะรีบสมัครกันเยอะๆสำหรับ Miss Earth Thailand เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า ใครจะมีสิทธิ์เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายในการประกวดมิสเตอร์และก็มิสซูปราบ้างพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ